ควรทำความดีไว้ดีกว่า พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่า ความดีที่เราทำเนี่ย ก็จะให้ผลเราในทางที่ดี บุคคลที่ได้ดีทุกวันนี้ ส่วนมากก็จะได้เห็น ความดีของคนอื่น แล้วตนเองก็ด้อยกว่า เมื่อเป็นอย่างนี้ก็หาทาง หาวิธีการ เอาบุคคลดีนั้นมาเป็นเยี่ยงอย่างในการดำเนินชีวิต บางครั้งก็จะต้องใช้เวลาข้ามภพข้ามชาติ เหมือนกับนางวิสาขา นางวิสาขานั้น มีอายุ120 ปี เมื่อมีอายุมากก็ยังเป็นสาวเท่าลูกเท่าหลาน เหตุที่นางเป็นคนที่ไม่แก่ ก็เนื่องจากว่าในชาติภพก่อนในสมัยพระพุทธเจ้าก่อนโน้น ก็ไปเห็นผู้หญิงที่ไม่มีความแก่ เป็นผู้เลิศด้วยลาภเป็นผู้มีลักษณะดีสวยงาม ก็คิดว่าสักวันหนึ่งตนเองก็จะต้องมีลักษณะอย่างนี้เป็นอย่างนี้บ้าง ก็ไปถามพระพุทธเจ้าว่าดิฉันจะมีโอกาสได้เป็นเหมือนกับ อุบาสิกาผู้นี้หรือไม่ที่สวยตลอดกาลมีอายุยืนยาวนาน พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็บอกว่าได้ถ้าเธอตั้งใจทำดีไว้สร้างบารมีไว้ ตั้งแต่ชาตินั้นมานางวิสาขา ก็ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนามาหลายร้อยชาติ เมื่อมาถึงชาติที่เกิดในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าพุทธโคดม นางก็ได้มาเกิดเป็นนางวิสาขา เป็นผู้ที่มีความเลิศด้วยลาภด้วยยศ ด้วยกำลังด้วยความเป็นผู้ที่มีอายุยืน และเป็นผู้ที่ไม่แก่ เหตุนั้นเราจะเห็นได้ว่า เมื่อเราตั้งใจที่จะปรารถนาอะไรแล้ว ก็จะต้องมีความปรารถนามีความตั้งอกตั้งใจ เหตุที่คนเรามีอุปนิสัยมาจนปัจจุบันนี้ ก็เกิดจากอุปนิสัยที่เคยสั่งสมมาอดีตชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้ทานการรักษาศีลความมีเมตตากรุณา มีความกตัญญูกตเวทีก็ตาม ต้องเคยเป็นผู้ให้เคยสั่งสมมาเป็นเวลาช้านาน เหตุนั้นเราเองก็จะต้องหมั่นสั่งสมความดีให้มีความคุ้นเคยอยู่กับการให้ทานบริจาคทานการเสียสละความกตัญญูกตเวที อย่าให้มารคือความตระหนี่ความโลภความโกรธความหลง มาแทรกเข้าในจิตใจ ก็จะทำอันตรายเราในภพชาติต่อไปเจริญพร